เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตมาก ๆ เลยจากคุณแม่ทางบ้านนะคะ ที่มักจะปรึกษานะคะ หรือว่าพิมพ์ข้อความส่งมาหาฟิวลิ่งว่าถ้าลูกอยากจะใส่คอนแทคเลนส์หรือว่ารู้สึกว่าลูกเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาแล้ว และจำเป็นที่จะต้องใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่จะต้องเตรียมให้ลูกบ้าง วันนี้นะคะฟิวลิ่งจะมาสอนค่ะ 7 อุปกรณ์เนาะที่จะต้องเตรียมสำหรับลูกๆ ที่จะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ขอย้ำนิดนึงคลิปนี้ฟิวลิ่งไม่ได้มาขายอะไรเลยนะคะ แล้วฟิวลิ่งไม่ได้ค่าโฆษณาในการพูดถึงผลิตภัณฑ์อะไรเลยในคลิปนี้นะคะสำหรับคุณแม่คนไหนที่มีคุณลูกต้องการที่จะใส่คอนแทคเลนส์อยากรู้แล้วบ้างช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยเนาะฟิวลิ่งจะได้ทราบความต้องการของคุณแม่ท่านอื่น ๆ ด้วยที่นอกเหนือจากข้อความที่พิมพ์เข้ามาหาฟิวลิ่งนะคะ ทั้งในไลน์แล้วก็ใน Message Inbox นะใน Facebook รวมไปถึง Direct Message IG ใน IG ด้วยนะคะโอเค ช่วยพิมพ์บอกหน่อยว่าอยากรู้แล้วใครอยากรู้แล้วช่วยแชร์คลิปนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวฟิวลิ่งจะมาสอน 7 นะคะ อุปกรณ์ที่ควรจะต้องเตรียมที่ Basics นะคะฟิวลิ่งอยากจะมาสอนแล้วก็ตั้งใจนะคะสำหรับคนทางบ้านที่ ลูกๆเนี่ยอยากจะใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีคลาสสอนสำหรับคุณแม่ที่แบบเตรียมตัวนะคะ จะให้ลูกใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยโดยเฉพาะเลยแต่ในประเทศไทยก็จะเห็นว่ายังไม่ค่อยมีใครออกมาสอนมากนักในฐานะนะคะฟิวลิ่งเป็น Queen Eye Master ผู้เชี่ยวชาญคอนแทคเลนส์อันดับหนึ่งในประเทศไทยวันนี้ก็จะมาสอนเนาะไหนใครอยากจะเรียนแล้วบ้าง คุณแม่ท่านไหนพร้อมแล้วบ้างช่วยพิมพ์พร้อมหน่อยนะพร้อมหน่อยโอเคโอเคแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ฟิวลิ่งนิดนึงนะโอเค ก่อนที่จะไปเรียน 7 อย่างนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับลูกๆ ที่จะใส่คอนแทคเลนส์ในวันนี้ สัญญากับฟิวลิ่งก่อนว่าก่อนที่จะไปซื้ออะไรที่ฟิวลิ่งบอกหลังจากนี้เนี่ยลูกของคุณนะคะ ควรจะได้พบจักษุแพทย์นะคะแล้วก็ได้รับคำแนะนำตรวจสายตาแล้วโอเค ถ้าลูกของคุณยังไม่ได้รับคำแนะนำเนี่ยห้ามซื้ออย่าเพิ่งซื้อนะ สิ่งที่ฟิวลิ่งบอกต้องไปเจอคุณหมอก่อนโอเค ถ้าลูกของคุณไปเจอคุณหมอแล้ว ได้รับการตรวจสายตาแล้วโอเค7อย่างที่คุณจะต้องเตรียมไปนะคะ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือคอนแทคเลนส์แน่นอนอยู่แล้วจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ต้องมีคอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ และฟิวลิ่งก็ยังแนะนำอยู่เนาะ recommend แบบเป็นเรื่องใหญ่มากในการซื้อคอนแทคเลนส์ให้ซื้อตามร้านแว่นนะคะ ที่มีคอนแทคเลนส์ขายนะคะ หรือว่าซื้อตามร้านคอนแทคเลนส์ที่น่าเชื่อถือได้และร้านคอนแทคเลนส์นั้นจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือว่านักทัศนมาตรโอ้คำนี้ฟิวลิ่งพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะคะ คอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ ส่วนนอกนั้นฟิวลิ่งก็ยังไม่ค่อยแบบแนะนำเท่าไหร่เนาะแนะนำจะเป็นร้านนี้มากกว่าหรือว่าซื้อในโรงพยาบาลก็ได้นะคะสำหรับคอนแทคเลนส์แล้วก็จะย้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าคอนแทคเลนส์เนี่ยจะให้ซื้อคอนแทคเลนส์ที่มีอย.ไทยเท่านั้นนะคะ ใครที่มีคุณลูกไปซื้อคอนแทคเลนส์ใส่เอง แล้วก็ไปเช็คเราไม่มีอย.เดี๋ยวคุณแม่ต้องรีบห้ามคุณลูกทันทีเลยนะว่าหยุดใช้เด็ดขาดเพราะว่าอันตรายมากนะคะ และอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะของคอนแทคเลนส์ฟิวลิ่งขอปิดโลโก้ยี่ห้อนิดนึงก็จะต้องมีเอกสารหรือว่าคำอธิบายค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะคะ ใครที่มีคุณลูกไปซื้อคอนแทคเลนส์ใช้เอง แล้วก็ไม่มีคำแนะนำอะไรพวกนี้มาก็แนะนำว่าให้คุณลูกหยุดซื้อเนาะเพราะว่าอาจจะเสี่ยงแล้วก็เป็นอันตรายได้ค่ะ และอุปกรณ์ที่2นะคะที่จะต้องเตรียมให้คุณลูกเลยนั่นคือน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ก็เลือกซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่ มีขายตามร้านยาแล้วก็มีเภสัชคอยให้คำแนะนำหรือว่ามีคุณหมอนะคะที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการซื้อน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์อยู่นะคะอันนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ไม่แนะนำให้ซื้อใช้เองแบบมั่วๆเนาะส่วนอันที่ 3 ซึ่งส่วนใหญ่จะได้แถมมาฟรีกับน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะนั่นก็คือตลับ ซึ่งวิธีการซื้อแล้วก็วิธีการใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์หรือว่าตลับเนี่ยฟิวลิ่งก็ได้ทำคลิปแยกอย่างละเอียดแต่ละหมวดหมู่ไปแล้วนะคะคุณแม่สามารถตามย้อนไปดูคลิป playlist ของที่ฟิวลิ่งสอนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ดูอยู่ใน YouTube หรือว่าคุณแม่ที่ดูอยู่ใน Facebook หรือว่าใน IG TV นะคะก็สามารถดูย้อนได้แต่ที่ดูง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดก็จะเป็นทาง YouTube นะคะคุณจะทำ playlist อย่างละเอียดแล้วก็มีคำพูดอธิบายค่อนข้างจะละเอียดเลย คุณแม่คนไหนที่มีคำถามอยู่นะคะที่เป็นห่วงสำหรับคุณลูกที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็สามารถพิมพ์ถามฟิวลิ่งได้เลยนะคะเดี๋ยวฟิวลิ่งจะมาตอบคุณคำถามเลยโอเคตอนนี้เราก็ผ่านไป3อุปกรณ์ที่สำคัญแล้วนะคะแต่มีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะลืมเป็นสิ่งที่คุณแม่ห้ามลืมเตรียมให้คุณลูกเลยนะคะหรือว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็ต้องการที่จะใส่คอนแทคเลนส์เองอย่าลืมเตรียมสิ่งนี้นะคะในการใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนั่นก็คือกระจกค่ะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ครบแล้ว3สิ่งสำคัญเป็นแบบพื้นฐานที่ต้องมีแต่เราไม่มีกระจกเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะใส่คอนแทคเลนส์ได้นะคะซึ่งกระจกนี้ก็ใช้กระจกอะไรก็ได้ทั่วๆไปนะคะแต่ว่าก็เน้นกระจกใหญ่นิดนึงจะช่วยทำให้ใส่ง่ายขึ้นนะคะและอุปกรณ์ที่ 5 6 7 นะคะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ ใครสะดวกจะซื้อก็ซื้อก็ได้หรือใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะ4อย่างที่แนะนำไปเนี่ยก็ครบแล้วสำหรับการใส่คอนแทคเลนส์ให้สะอาดแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะคะอุปกรณ์เสริมที่5นะคะที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในตอนนี้เลยก็คืออุปกรณ์ช่วยถอดแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะซึ่งวิธีการเลือกก็แนะนำให้เลือกอุปกรณ์ที่ ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีนะคะนั่นคือเคล็ดลับในการเลือกซื้อส่วนอุปกรณ์ที่6ที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในช่วงนี้เลยนะคะนั่นก็คือเครื่องล้างคอนแทคเลนส์ซึ่งเครื่องล้างคอนแทคเลนส์ฟิวลิ่งก็สอนวิธีการใช้อย่างละเอียดแล้วนะคะซึ่งฟิวลิ่งก็ไปเรียนใหม่ทีนะคะจากคุณหมอโจเซฟนะคะก็เอามาสอนเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆคุณแม่นะคะได้เรียนรู้เผื่อสำหรับไปสอนคุณลูกกันค่ะส่วนอุปกรณ์สุดท้ายอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ที่7ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นในบางคนนะคะนั่นก็คือน้ำยาหยอดตาที่ไว้หยอดระหว่างวันนะแต่ฟิวลิ่งก็สอนไปแล้วนะคะว่าไม่ให้ซื้อมั่วๆหรือว่าไม่ให้ซื้อเองนะคะควรได้รับคำแนะนำนะคะจากคุณหมอนิดนึงในการเลือกซื้อน้ำยาหยอดตานะคะรวมไปถึงหรือว่าบางทีเวลาเราจะไปซื้อเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเราก็สามารถปรึกษาเภสัชก็ได้ค่ะไม่ควรซื้อเองมั่วๆนะคะหรือว่าถ้าซื้อทางออนไลน์เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อตามร้านยาที่น่าเชื่อถือได้และสามารถพูดคุยกับเภสัชได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเรามีอาการอะไรกันแน่แต่ว่านิดนึงน้ำยาหยอดตาที่พูดไปเป็นน้ำยาหยอดตาสำหรับหยอดไว้สำหรับตอนใส่คอนแทคเลนส์นะคะเป็นไงกันบ้างคะคุณแม่รู้สึกสบายใจแล้วก็หายห่วงกันหรือยังว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมให้คุณลูกของเราเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้ฟิวลิ่งก็มาสอนแล้วก็แชร์ trick แล้วนะคะจริงๆอย่างที่บอกไม่ได้มาขายอะไรเลยใครสะดวกที่จะซื้ออันไหนก็ซื้อนะคะหรือใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอุปกรณ์หลักๆ4อย่างที่แนะนำมีอะไรบ้างมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นคือ คอนแทคเลนส์น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ตลับนะคะรวมไปถึงกระจกแค่ 4 อย่างนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราใส่คอนแทคเลนส์ได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ trick อีกอันนึงเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากจะใส่คอนแทคเลนส์ให้สะอาดแล้วก็ถูกต้องปลอดภัยต้องทำยังไง อย่าลืมกดติดตามฟิวลิ่งค่ะ เพราะว่าฟิวลิ่งเนี่ยเป็น Queen Eye Master นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอนแทคเลนส์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่กล้าการันตีเลยว่า ถ้าคุณได้กดติดตามฟิวลิ่งแล้วเนี่ยหลังจากนี้คุณจะได้ใส่คอนแทคเลนส์ได้แบบถูกต้องแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ โอเค ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วถ้าอยากเจอฟิวลิ่งอีกในคลิปหน้าอยากจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพตาคอนแทคเลนส์นะคะ รวมไปถึงเทคนิคการเลือกคอนแทคเลนส์ยังไงให้แบบสวยเหมาะสม แล้วคือใส่ยังไงให้มันดูมันเสริมเราเนาะโอเค ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดติดตามฟิวลิ่งแล้วนะคะ ทั้งใน Facebook หรือว่าเพื่อนๆทาง IG นะคะ แต่ถ้าใครดูอยู่ทาง YouTube ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กด Subscribe ปุ่มสีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ Queen Eye Master คนนี้นะคะฟิวลิ่งต้องขอลาไปก่อน แล้วก็สิ่งสุดท้ายพูดทุกคลิปเลยฟิวลิ่งขอให้ทุกคนมีสุขภาพตาที่ดีนะคะ ตื่นมาทุกคนจะได้พบกับสิ่งดีๆนะคะ แบบนี้ไปอีกนานแสนนานค่ะสำหรับวันนี้ฟิวลิ่งต้องลาไปก่อน บ๊ายบายหู วันนี้ฟิวลิ่งแทบจะไม่มีเสียงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คลิปดีๆแบบนี้ให้ฟิวลิ่งด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย